ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับซ่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผมเมื่อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดปู่578เนาะครับเนาะ จากบริมาดนเนาะครับผมเดี๋ยวเขาไปเบิ่งน้ำกันครับผม มากับเดือนสกาวกับเจแดงนะครับดอลลาร์ชาแนลนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งเนาะ เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งน้ำกันครับ
ว่าให้สังเกตเอา
งวดนี้ฝันไปปู <coughs> ปู งวดนี้ฝันบ่คือสูตร
มันเห็นแต่น้ำ
น้ำกันหนึ่ง
น้ำเป็นหนึ่งตัวนี่
ลงไปเห็นแต่น้ำมันเห็นน้ำว่าแกล้งว่ายัง
ค่ะ
เลขนี่สังเกตเบื้องเลขนั่น789ออก805คันวิ่งเนี่ยมันวิ่งง่าย093 196 519ออกเห็นไหม
ค่ะ
เลขออกเลขที่มันออกอยู่นี่งวดรุ่นมากมันต่อมาติด
ค่ะค่ะ
งวดรุ่นมากให้วิ่ง0กับ5เห็นไหม
มาออกศูนย์
บนอย่างเดียวงวดรุ่นมากให้วิ่ง9กับ3มา9วิ่ง0กับ5ก็มา0บัดนี้งวดรุ่นมากให้วิ่ง9กับ6มันก็มา9งวดรุ่นมากให้วิ่ง9กับ1มันก็มา1เห็นไหม
ค่ะวันนี้วิ่งหนึ่งอีกว่าพวก
บนอย่างเดียวมันต้องเอาเลขบนนี่เลขอยู่ดีมันเสียวมาติดบนตลอดตลอดตลอด งวดรุ่นมาวิ่ง4กับ1บน
วันนี้ นานถือละ
4กับ1บนเลย
ถือละเพื่อ
เขาเลขเจ๊แดง
อันนี้ก็เขาวัดซื้อ10สำนักเขา10สำนัก
เขาเมดนะ
อันนี้คือเลขแม่จริงๆ
ค่ะนะครับท่านผู้ชมเนาะ มันก็เขากัน
9บวก8
ค่ะ
เป็น17 7แล้วก็8มาบน วิ่งไปว่าขาดเดิน บ้านนี้9บวก0ได้9กับ0วิ่งบนมาทั้งสองตัว
บ่ขาดทุน
9บวก9เป็น18 8กับ9มาบนออก9บ้านนี้9กับ9เป็น18 8กับ9มาบนออก9 9บวก1ได้0กับ1มาบน
บวก9อีกแม่ปัว
9บวกตลอด
9บวกอีกแม่ปัว9 9บวกอีก
บวกตลอดเลย9 มันจะมาบน
มา
บวกตัวนั้นแม่น่ะ
เป็น0กับ1
9บวก1ก็ได้0กับ1บัด
นั่นเลย
วันนี้ได้ศูนย์
มาบน
มาหนึ่งปู
1แล้วล่ะเลขมันมี1
ปีเมื่อกี้ศูนย์มาปีปีนี้อาจจะหนึ่งมาปี ก็ได้
แม่นปีกายเก้าเบิดปี
มันนับแล้ว
ปีนี้หนึ่ง
แต่ว่า
เบิดปี
จะถิ่มงวดนี้จะถิ่ม9กับ1ปีนี้กับ4ที่มันแลนดูๆนี่
เงียบเงียบเงียบ
นะฮะ
เอาเบิ่งสูตรปู
0บ่ได้จะมาว่าวัดประหัส ว่าเลขบน วิ่ง4ร่อง1
งวดนี้เนาะงวดนี้
สองตัวไปตัวหนึ่ง
ลองหนึ่ง
ครับ
หนึ่งลังเทียมันจะมาทางกัน มันที่บี้อยู่ถ้าหนึ่งมามันจะเป็น1 4 1 5 1 8กำลังวันพฤหัส19ประมาณบ่มาน้องกันว่าหันกำลังวันพุธ17ไม่มาด้วยกันมาหนึ่งตัวก็ออก11 บาทนี้กำลังวันพฤหัส19ที่ประกบมามันเป็น
ครับ
เลขหลักร้อย เลขหลักร้อยมันที่มีอยู่ ประกบคู่ไว้แล้วนี่
1 1 8เลย
8 1 4 9 1 4 8 1 5 9 1 5 4 1 8นี่มันมีเท่านี้
มีเท่านี้
บานี้ล่างบานี้ ล่างวิ่งหาตัวเดียว
หาอย่างเนอกปูปะนี่
4 5ตัวเด่น4 6เป็นตัวกัน
ค่ะ
นี่มันมีเท่านี้
ปู12บ่ได้บ่12 ได้บ่
ห่วย
เพราะว่า
ปูเขียนซื้อปูมเนี่ยปู
จ้ะ
ซื้อปู
ปู่578
มัน เฮ็ดตามสูตรมันก็ เลขเขาหาเลขส้นเด้ เขาหาเลขส้นนี่เลขส้นว่าจะส้นหยังนี่ ว่าเลขสองสูตรสามสูตรมันจะมาส้นกันเขาจะหาเลขส้น
อืม
7 8 9 1 ลบ 8ได้7 8 9ต้องมาบน มันไปติด8มันบอกมันไปหลักร้อยนี่ มันไปตัวหนึ่งบานี่ก็0 1 ลบ 0ได้ ลบมาได้ต้องยืมมาเป็น10เป็น9 0 1มาบน ตัวนี้ได้9กับ0ส้นหนึ่ง ส้น9กับ0 1บ่มีเห็นบ่ สูตรนี่ส้น9กับ0สูตรนี่ส้น8กับ7 9บ่มี ส้น8กับ7มันมีสองตัวมันหาเลขส้นบานี้สูตรนี่ได้9กับ0มันก็มา0 9 3มันได้9 9ลบ9 1ลบ9นี่1ลบ9เหลือ8 8 9 0ส้น8กับ9 0บ่มี ส้น8กับ9ก็มา96นั่นวะ บ้านนี้ก็9 1ลบ9เหลือ1ลบ9ได้890มันก็ได้890คือเก่า1ลบ9ได้890เลขมันส้น8กับ9มันก็มาออก96ออก96 96 1ลบ9 8 9 0 1ลบ9เหลือ8 8 9 0นี่89อันนี้89ตัวนี้0บ่มีเหลือ8กับ9มาออก19มานี่19 1ลบ1เหลือ0 1 2 2บ่มีส้น0กับ1ออก 11เห็นไหม
อืม อ๋อ
มานี่ก็คือกัน1ลบ1เหลือ0 0กับ1 0 1 2 2บ่มีเหลือส้น0กับ1มาบน
สองบ่มีบ่ปู่บัดนี้
บ่มี บ่ส้น
งวดนี้สองบ่มี
2 บ่มี
เอาเลขเจ๊แดงคือมาสอง
คือหลักของมันนั่นเลขหนึ่ง เลขหลัก มันออกกัน812 519เลขตัวนี้สิบอกน้ำกันตัวนี้ก็สิบอกน้ำกัน
โอ
3 คูณ1ได้3บ่มี3มันหันบนเห็นบ่
้ โอ้
บ่มี3มันบ่มี3 บ้านนี้ก็2
อ๋อ
9 7 4 1 1
อืม
29ก็ซื้อบ่ได้ 97ก็ซื้อ้บ่ได้
โอ โอ้
39 27บ่มี7บน
โอ้เจ็ดบนบ่มี
7บ่มีบน
แสดงว่าดับเจ็ดบน
เลขเอา1ตัวเดียว1จะมาเพราะว่า 4 1 1สังเกตเลขนะ
อืม
เลขอยู่นี่นะมันจะเอาไว้ตัวหนึ่ง7 8 9ต้องเอาไว้ตัวหนึ่งออก8 0 5ก็ต้องเอาไว้ตัวหนึ่งมันก็มา0หลัง9กับ 3 0 9 3ต้องเอาไว้ตัวหนึ่งออก96
โอ้
196ต้องเอาไว้ตัวหนึ่งออก 19
ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ เลขปู 578
519ต้องเอาหนึ่งเอาต้องเอา3ตัวต้องเอาไว้เลขบนต้องติดมาตัวหนึ่ง
งวดวันที่ 16
ออก 11มันนี่411ต้องติดบนตัวหนึ่งอยู่นี่
วิ่ง บน4 กับ
อืมค่ะ
1ลองอยู่ที่1
มันมีกัน
1 4 1 5 1 8ล่างกับ5 4 5 4 6สำหรับคลิปนี้แต่สกาวจะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
เลขดับมันกันอยู่
สวัสดีค่ะ
เลขดับบ่ครับ
สูตรดับ
สูตรดับปูตัวนี้
ตรงกันมันจะบ่ออกนี่เห็นบ่นี่ บ่ออกมานี่ตรงกัน ตรงกันตรงกันบ่ออก สูตรดับเลขจังไดก็มีอยู่ติดอยู่นี่411นี่ต้องมาให้ได้
ต่อมีตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
เห็นบ่
มีเงินหน่อยบ่
มันบ่เป็นตาออกได้มันบ่เป็นตามาออกได้19 196เห็นบ่
แม่นครับ
มาออกมาออก19บัดนี้ นั่น
มันมีหนึ่งอีกเลยนี่เนาะปูเนาะงวดนี้เนาะมีหนึ่งเนาะครับงวดนี้
นี่บัดนี้ 4 411นี่ มันต้องติดบนตัวหนึ่งอยู่นี่
ปูจานนะครับ
มันต้องมาเห็นนะเลข
ข้านไปรถข้านไปรถ
ปูอาจารย์นะครับผม
เขียนซื้อปูเนี่ย
อาจารย์นี้ครับ
มา เขียนซื้อน้ำแน่ปูนี่
ไม่เห็น ระวังมัน
แม่ปลาหันหน้ามาถ่ายรูปใส่หน้าปก
เอานะครับเนาะ
มันคิดแต้มให้ตัวมันเด่นมาเนี่ย
ที่ว่าทายทั้ง
เอาครับ
ที่ใส่เครื่องเดียวบ่
18นี่บ่น่าจะมาแต่ว่ามันจะเป็นเลขตัวกันซื่อๆเลขเด่นตัวนี้ ล่างนั่น มันเด่น5เลขมันเด่นตัวนี้เด่น4 5หลักสิบล่างสิเขียนให้คือหลักสิบล่างคันว่าพื้นว่าผู้มักคือผู้มักผู้อยากตัดคือบ่อยากตัดแต่แล้วแต่น่ะนะอันนี้หลักสิบล่างหลักสิบล่าง
ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ14เป็นคือตัวเด่น
สิบล่าง
15 18
0 4 8นี่น0 4 8มาหลักสิบล่าง หน่วยล่าง5ตัวเดียว
ตัวเดียว ใส่58 59ได้บ่ปู
เนี่ยฮะ
ใส่58 59ได้บ่
58นี่บ่ได้ตรงกันแล้ว
บ่
เขียนสูตรให้พร้อม
ค่ะ
ออก11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2ตรงกันบ่ออกได้คือ59ไปได้ 59ไปได้
อ๋อ 59 ได้เนาะปูเนาะ
นั่นออกเสลียงสุดนี่
ท่านผู้ชมอ่ะ
สูตรนี้
ออกเสลียง
ออกเสลียงปู อันนี้ว่าได้ออกเสลียงได้
ไปได้
นี่เนาะ57ได้
57 ได้
57ก็ไปได้นั่นแหละมันจะออกเสลียง
57 ได้ 57ได้59ได้58บ่ได้ อ่ะข้างล่างเนาะปู่เนาะล่าง
เลขมันจะเอาตัวหนึ่งไว้เลขบนมันจะเอาตัวหนึ่งไว้
หลักสิบอันนี้
411มันต้องยั่ง
มันเกี่ยวหนึ่งไว้เนาะปู่
เอาปู่
8เนี่ยก็
8กับ8กับหลักสิบบ่
8ดับล่าง
ดับบ่นี่
นี่ว่านี่8ดับล่างเหลือขันมันเหลือสองตัวนี่
โอ้8ดับล่าง
เลข8ดับล่างแล้วเหลือ4มาก4เลข
มาบนได้บ่ปู่8
ฮะ
บนได้บ่
บน8 8มันมาได้นี่เห็นไหม
เอา8มา
มันติด8 8แล้วไปลักร้อยก็ได้ไปลักหน่วยก็ได้เพราะว่าเลขมันเด่น8
เด่น8คือกันเนาะ
บาทนี่สิเว้าให้ฟังเด้อบาทเด้อ FC ผู้เพิ่นถือเรื่องหันน่ะมันมีเอานำอาจารย์หนึ่งเพิ่นส่งมาให้คู่เดียว
ครับปู่
เอานำอาจารย์เพิ่นบอกมา มาหันเพิ่นก็ถือ3ตัวพุ่นให้สุดเดียวมา
14โลด
นี่บ่ปู่เอาท่านผู้ชม
418ตัวเดียว
โอ้418ตัวเดียวงามเนาะ
นี่ล่ะตัวเดียว418
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผมเขาจะได้ลงคลิปเนาะครับ คือพอไปฟังน้ำปูไปหันนี่มัดเดียวนะ418นั่น
แม่นบ่
เอาครับผมลาเป็นทางการเนาะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ